บีมบีมเอ็ม
All right, let's move out.
รู้ดิใครรู้อะไร
เดี๋ยวขอต้องอ้อเดี๋ยวไม่แล้ว
เนี่ยแท่นมาเยอะ มีแท่นมาเยอะ บินนะ
หืม
เฮ้ย
Protection.
แน่รู้อ่ะ เมื่อกี้นี่อยู่นู้นอยู่เลย เมื่อกี้ยิงท้ายอยู่เลย
ลอง
ยิงท้ายอยู่ ยังไม่ยิงท้ายอยู่เลยยิงในแบบนี้
All right, let's move out.
ลองเดิน ลองแกล้งเดินแอบมันดิ ดูนี่มันจะรู้ไหม
ฮะ
ลองเดินแอบมันอะไม่ให้มันเห็นอะ
เฮ้ยหน้าบ้าน
เยอะบิมเยอะ
โอ้โหแม่งเยอะจ้า
เนี่ยแม่งโคตรรู้เลยแสนรู้มาก
เราลองแอบกันดีกว่าดูดิมันจะเห็นไหม
All right, let's move out.
มันเนียนอยู่แล้วบีมมันกลัวไอ้พวกนี้แม่งรู้ดีเนียน เนี่ยโดนออกมายิงเลย
เดี๋ยวลองบนหัว
แต่แทนมา เนี่ยเห็นป่ะ ชัดว่า
ไม่รู้ว่าให้คนตัดสินกันเลย
เราเอาลงยูทูบไปแล้ว
ระบบแบบ
Okay, let's go.
เมื่อกี้มันลงไม่ได้
ไหนลองแอบกันดิ แอบมันรู้ เป็นเรื่อง
ไว้แอบในห้องบีแล้วกัน
Bomb has been planted.
แม่งกดไม่ติด บีม บีมอะไรบีม บีม
ไอ้
ทำไรเดินไปดิ
กูแอบมัน
มึงแจ้มทำไมเล่ามึงวางระเบิดแล้ว เนี่ยบาร์เบอร์เขาเลย
แม่งรู้ไอ้เหี้ย
นะ บาร์เบอร์เขาเลย
ไอ้ตัวหลังมันปลาไส้เลยอะ
รู้ว่า เอ็มเข้าเกมยังเอ็ม
ยัง
ตอนนึงอีกวินเดียวจบแล้ว
อีวินเดียวเอง
มีระวังหน้าเว้ย
เอ้ยหลงซอง
เฮ้ย
Red team win.
โคตร
เอาลอง